ลานคนเมืองในยามเย็นคลาคร่ำไปด้วยชาวกรุงเทพเกือบทุกเพศทุกวัยที่ต่างมาใช้ลานกว้างหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแห่งนี้ทำกิจกรรมต่างๆทั้งการออกกำลังกายซ้อมการแสดงหรือแม้แต่การพักผ่อนหย่อนใจ แต่พื้นที่ลานคนเมืองฝั่งที่อยู่ใกล้เสาชิงช้าดูเหมือนจะมีบรรยากาศที่แตกต่างออกไป เมื่อพบกับกลุ่มคนนับร้อยชีวิตกำลังเฝ้ารอคอยด้วยความหวังกับการเดินทางมาของผู้ใจบุญที่มาพร้อมกับอาหารน้ำดื่มสิ่งของสำหรับบริจาค
แรกๆเนี่ยคนพวกนี้ได้ถูกต้อนมาจาก ริมคลองหลังกระทรวงกลาโหมนะครับก็ได้อพยพมาอยู่แถวนี้ก็โดยส่วนรวมแล้วประมาณสัก80 คนไม่เกิน100แต่หลังจากผ่านไป1 ปีเนี่ย ก็มีการมาแจกข้าวมาอะไรต่ออะไรขององค์กรต่างๆ
เมื่อเข้าสู่ช่วงพลบค่ำลานคนเมืองกลายเป็นศูนย์รวมของคนไร้บ้านที่มารอรับการช่วยเหลือและรับแจกอาหารของผู้ใจบุญที่แวะเวียนกันมาวันละหลายรอบโดยมีจุดเริ่มต้นเมื่อ2 ปีก่อนจากโครงการชื่อ Food for Friend ของมูลนิธิกระจกเงาที่นำรถหมูแดงสีสันแปลกตาบรรทุกอาหารสิ่งของและยารักษาโรคมามอบให้แก่ผู้ยากไร้ แม้วันนี้รถหมูแดงจะย้ายจุดไปบริจาคที่บ้านอิ่มใจเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายแต่ยังพบผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาบริจาคไม่ขาดสายขณะที่ผู้มารอรับบริจาคก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆจากหลักสิบเป็นหลักร้อยและไม่ได้มีเฉพาะคนไร้บ้านเหมือนกับช่วงแรกและเริ่มสร้างปัญหากับชุมชนโดยรอบ
ทุกคืนเลยนะตอนเช้าอ่ะตอนเช้าเวลาผมตื่นมาจะมีสิ่งปฏิกูลถ่ายตรงหน้าบ้านประจำเลยอ่ะผมคือแค่ปัสสาวะนี่ผมก็สุดทนนะแต่นี่มีทั้งอุจจาระด้วยมาถ่ายตามบ้านคนนู้นคนนี้อ่ะอย่างบ้านผม อาทิตย์หนึ่งผมเจอมาสัก 5-6 ครั้งอ่ะอาทิตย์หนึ่งอ่ะเกือบทุกวันเลยอ่ะผมต้องมาล้างเองอ่ะ บ้านคนอื่นก็บางทีก็เปลี่ยนไปบ้านคนอื่นบ้างเพราะว่าเหมือนเขารู้ว่าเรากำลังแบบคอยดูเขาอยู่เพ่งเล็งอยู่เมื่อก่อนจะมีแต่กลุ่มคนไร้บ้านมีประมาณไม่ถึง50คนมั้งแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกจะมีกลุ่มอื่นๆเข้า มารอรับแจกด้วยไม่รู้ว่าจะน่าจะเป็นพวกต่างด้าวด้วยแล้วก็อาจจะไม่ไร้บ้านจริงเนี่ย จะมายืนรอเดี๋ยวนี้เป็นร้อยอ่ะร้อยกว่าคนด้วยครับ
ปัญหาด้านสาธารณสุขนะครับ2ปัญหาความมั่นคงซึ่งบ้านผมเนี่ย ถูกตัด สายยูประตูเนี่ยไป2 ครั้งแล้วมีคนขโมยของกระถางธูปแรงผมไป จนหมดแล้วอ่ะ เขามาอึในนั้นเลย มาล้างก้นในนั้นเลยซึ่งเราเนี่ย เรารับไม่ได้เลยตรงจุดนี้
<laughs> ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาชาวชุมชนรอบลานคนเมืองต้องเผชิญกับปัญหาสุขอนามัยและอาชญากรรมที่เพิ่มขึ้นหลังการเพิ่มจำนวนของคนไร้บ้านที่เริ่มปักหลักอยู่อาศัยตามพื้นที่สาธารณะและรอบตัวบ้านในเขตชุมชนบริเวณลานคนเมือง โดยก่อนหน้านี้ชาวชุมชนได้ร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมีความพยายามในการแก้ไขปัญหาเช่นการติดประกาศขอความร่วมมือไม่แจกอาหารในพื้นที่ลานคนเมืองแต่ก็มีกระแสคัดค้านว่าเป็นการขัดขวางผู้ใจบุญและการใช้พื้นที่สาธารณะของคนทั่วไป จนกรุงเทพมหานครต้องยกเลิกประกาศดังกล่าวท่ามกลางความผิดหวังของชาวชุมชนใกล้เคียงที่ยังต้องทนทุกข์ที่เกิดจากการทำบุญต่อไป สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพวุฒิพันธ์ ปริมาสวัสดิ์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน